เมื่อนักวิจัยคนหนึ่งที่สร้างเครื่องย้อนเวลาได้ และเขาเนี่ยก็ได้ย้อนไปติดอยู่ในยุคไดโนเสาร์พร้อมกับสาวๆนับพัน ที่นั่นเขาเปรียบเสมือนราชาจะทำอะไรก็ได้ไม่มีใครว่า ก็สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับ ก็ยินดีต้อนรับกลับเข้าสู่ช่อง Iwannatell และก่อนที่จะไปเริ่มต้นกัน ผมก็ขอฝากเพื่อนๆกดไลค์คลิปนี้ให้ถึงสัก 299 ไลค์ด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปใหม่ๆของพวกเรา และถ้าเพื่อนๆเนี่ยพร้อมกันแล้ว ผมก็ขอเชิญเพื่อนๆเนี่ยรับชมรับฟังกับหนังที่มีชื่อเรื่องว่า Land of the Lost กันได้เลยครับ โดยเรื่องราวทั้งหมดนะครับ มันเนี่ยก็จะเปิดเรื่องมาด้วยการโปรโมทหนังสือเล่มใหม่ของดร.ลิกมาเชล นักวิชาการด้านสัตว์และพืชดึกดำบรรพ์เชิงควอนตัมในรายการทีวีของแมทซึ่งเป็นหนังสือเกี่ยวกับการค้นคว้าวิจัยเรื่องมิติข้ามเวลา ที่เขาเนี่ยได้ศึกษามานานถึง 5 ปีด้วยกันครับ และเขาเนี่ยก็ลงทุนไปกว่า 50 ล้านเหรียญเลยทีเดียว กับสิ่งที่เขาเรียกมันว่ามิติคู่ขนาน แต่แล้วนะครับเขาเนี่ยก็ต้องโมโหขึ้นมา เมื่อแมทเนี่ยพูดถึงเรื่องที่สตีเฟนฮอว์กินเคยบอกว่าเรื่องนี้เนี่ยเป็นเรื่องเหลวไหล และก็ต้องถูกลากออกจากห้องส่งไป โดยหลังจากที่ได้ไปออกรายการนะครับ วันเวลาเนี่ยก็ได้ผ่านล่วงเลยไปถึง 3 ปี โดยที่ในตอนนี้นะครับ ตัวของลิกเนี่ยก็ได้ค้นพบแทคิออน อนุภาคที่เล็กกว่าอะตอมที่เคลื่อนไหวได้เร็วมาก จนสามารถเดินทางย้อนเวลาได้ และยังได้สร้างอุปกรณ์ที่ใช้ควบคุมแทคิออนขึ้นมา เพื่อที่การเดินทางข้ามมิติและอวกาศจะได้กลายเป็นจริงขึ้นมา แต่ทว่าเขาเนี่ยก็ต้องถูกไล่ตะเพิดออกมาจากวงการวิทยาศาสตร์ครับ และพอโดนไล่ออกมา เขาเนี่ยก็ได้มาเป็นนักบรรยายให้กับพวกเด็กเล็กที่ไม่ได้เข้าใจในสิ่งที่เขาพูดเลย จนต้องบอกให้เด็กๆเนี่ยเลิกเรียนและออกจากห้องไปครับ และหลังจากนั้นเองไม่นานนักฮอลลี่ นักศึกษาปริญญาเอกจากเคมบริดจ์ก็ได้เข้ามาบอกเขาว่าเธอเนี่ยศึกษาและสนใจงานของเขามาก โดยเธอเนี่ยก็ได้เอาฟอสซิลอายุ 265 ล้านปี ที่มีรอยไฟแช็ก 10 เหรียญติดอยู่ ที่เธอเจอในทะเลทรายออกมาให้เขาดูครับ พร้อมกับคริสตัลเล็กๆ ที่เป็นพลังงานแทคิออนบริสุทธิ์ ซึ่งเธอเนี่ยสวมเป็นสร้อยคออยู่ตอนนี้ ทิ้งไว้ให้เขาเนี่ยอธิบาย ซึ่งพอเธอกลับออกไปแล้ว เขาเนี่ยก็ลองเอาไฟแช็กของตัวเองออกมาทาบลงไปบนรอยในฟอสซิลนั้น แล้วก็ปรากฏว่ามันเนี่ยเข้าล็อกพอดี ยังไม่น่าเหลือเชื่อเลยครับ โดยพอได้เห็นแบบนั้นไปนะครับ นั่นเนี่ยก็เลยส่งผลในเช้าวันต่อมา ลิกเนี่ยก็เลยสร้างเครื่อง Tachyon Amplifier ได้เสร็จสมบูรณ์ แต่เขาเนี่ยก็ยังไม่กล้าเปิดเครื่องทดลอง จนฮอลลี่เนี่ยได้แวะมาหาเขาอีกครั้ง แม้ว่าเครื่องเนี่ยมันจะดูไม่น่าจะใช้งานได้ แต่เธอเนี่ยก็ยังรีบแบกเครื่องพาเขาออกไปทดลองกันข้างนอก ในถ้ำเก่าแก่ที่อยู่ในสวนสนุกกลางทะเลทรายครับ ที่เธอเนี่ยได้ไปเจอฟอสซิลนั้น โดยมีวิลเจ้าของสวนสนุกเป็นคนพายเรือพาพวกเขาเข้าไป โดยในระหว่างที่ล่องเรือเข้าไปในถ้ำนะครับ เครื่องของลิกเนี่ยก็จับสัญญาณแทคิออนได้อย่างรุนแรง จนเกิดการสั่นไหว จนพวกเขาเนี่ยตกลงไปในน้ำครับ แล้วเรือที่ทั้งสามนั่งอยู่เนี่ยก็ไหลไปตามกระแสน้ำที่ไหลเร็วขึ้นอย่างรวดเร็ว จนพวกเขาเนี่ยล่วงลงไปตามน้ำตกสูง ที่พาพวกเขาเนี่ยข้ามไปอยู่ในอีกมิติหนึ่งแบบงงๆ และในขณะที่ทั้งสามเนี่ยโผล่มาอยู่กลางทะเลทราย ลิกเนี่ยก็มั่นใจและตื่นเต้นมากว่าเครื่องของเขาเนี่ยใช้งานได้ และพาพวกเขาเนี่ยข้ามมิติเวลามา แต่มันเนี่ยอยู่ที่ไหนก็ไม่รู้ในตอนนี้ และเป็นสิ่งเดียวที่จะพาพวกเขากลับบ้านได้ และในตอนนั้นเองนะครับ พวกเขาเนี่ยก็เห็นสิ่งมีชีวิตมนุษย์โบราณเข้า และก็ได้ช่วยชาก้า พวกมันคนหนึ่งที่กำลังจะถูกฆ่าให้รอดมาได้ และกลายมาเป็นเพื่อนของพวกเขาครับ เพราะฮอลลี่ที่เคยทำงานในสวนสัตว์ พอจะพูดภาษาลิงได้อยู่บ้าง โดยในตอนนี้นะครับ พวกเขาเนี่ยก็ได้มาอยู่ในยุคดึกดำบรรพ์หรือก็คือยุคไดโนเสาร์แบบที่พวกเขาต้องการแล้วทำให้พวกเขาเนี่ยก็เลยต้องวิ่งหนีทีเล็กโดยไม่ทันตั้งตัวครับ แต่พวกเขาเนี่ยก็ยังไม่วายหยิบกล้องขึ้นมาถ่ายรูป เพื่อเก็บไว้เป็นหลักฐานถึงการเคยมาที่นี่ จนพวกเขาได้หนีมันเข้าไปในถ้ำได้สำเร็จ และในถ้ำนี้เอง พวกเขาเนี่ยก็เจอร่องรอยของมนุษย์ที่เคยเดินทางข้ามเวลามาอยู่ที่นี่ด้วย แต่พวกนั้นเนี่ยก็ได้กลายเป็นโครงกระดูกไปแล้ว ทิ้งไว้เพียงสิ่งของจากยุคปัจจุบัน อย่างเครื่องเล่นแผ่นเสียงไว้เท่านั้น โดยในคืนนี้นะครับ พวกเขาเนี่ยก็ได้ใช้ถ้ำนี้เป็นที่พักแรมกัน โดยฮอลลี่เนี่ยก็สื่อสารกับชาก้ารู้เรื่องมาว่า มันเนี่ยเป็นเจ้าชายในหมู่พวกมันครับ แต่ถูกพวกก่อการร้ายพยายามจะแย่งบัลลังก์ของมันไป ลิกเนี่ยเลยพยายามจะให้มันเนี่ยไปนอนนอกถ้ำโดยการยั่วโมโหมันครับ จนมันเนี่ยวิ่งออกไปในที่สุด และหลังจากนั้นก็เกิดเสียงดังสนั่นขึ้นทำให้ทั้งสามเนี่ยคว้าสิ่งของที่พอจะใช้เป็นอาวุธได้ ย่องออกมาดูที่ปากถ้ำครับว่ามันเนี่ยคือเสียงอะไรกันแน่ และปรากฏว่าเจ้าทีเล็กที่ก่อนหน้านี้เนี่ยมารังควานพวกเขา ลิกเนี่ยก็ได้ไปว่าว่ามันสมองเล็กเท่าถั่ววอลนัท มันเนี่ยก็เลยได้เอาลูกวอลนัทยักษ์มาโยนไว้ข้างหน้าถ้ำนี้เอง และดูเหมือนว่าตอนนี้นะครับ มันเนี่ยจะแค้นแค่ลิกเพียงคนเดียวเท่านั้นที่ไปดูถูกมันเข้า และในวันต่อมานะครับ ในวันนี้ลิกเนี่ยก็ได้อัดวิดีโอบันทึกการเดินทางของเขาไว้แล้วตั้งแต่เมื่อวาน โดยวันนี้เนี่ยเขาก็บอกกับกล้องว่า หากเสบียงของพวกเขาหมดลง และไม่มีทางเลือกอื่นแล้ว เขาเนี่ยคิดว่าจะจับชาก้ามากินเป็นอาหารแทน และในตอนนั้นเองวิวกับชาก้าเนี่ยก็หอบผลไม้เข้ามาครับ และมันเนี่ยก็เต็มอ้อมแขนของพวกเขาเลย แต่ลิกเนี่ยก็ต้องตกใจจนเสียสติ เพราะผลไม้ที่ชาก้ากระเทาะเปลือกให้เขานั้น เต็มไปด้วยแมลงที่ไต่ขึ้นตัวเขาเต็มไปหมดเลยครับ แต่เขาเนี่ยก็โกรธชาก้าไม่ลง เพราะมันเนี่ยเป็นความหวังดีของชาก้า โดยหลังจากนั้นไม่นานนักนะครับ ก็ได้เกิดแสงสว่างวาบขึ้นที่นอกถ้ำทำให้ลิกกับฮอลลี่เนี่ยก็เลยรีบออกไปดู และจู่ๆลิกเนี่ยก็เกิดปวดหัวขึ้นมาอย่างรุนแรง และเขาเนี่ยก็ได้รับข้อความทางกระแสจิตขอความช่วยเหลือ ลิกเนี่ยจึงรีบวิ่งออกไปในทันที พร้อมด้วยคนที่เหลือที่รีบตามเขาออกไปด้วยครับ และกระแสจิตนั้นมันเนี่ยก็นำเขามายังซากปรักหักพังแห่งหนึ่งกลางป่า และกลางซากนั้นก็มีผลึกคริสตัลสีใสขนาดใหญ่ตั้งอยู่ และเมื่อวิลและลิกเข้าไปจับมัน เสียงของพวกเขาเนี่ยก็ได้เปลี่ยนเป็นเหมือนกำลังร้องเพลงอยู่อย่างน่าประหลาด และในจังหวะนั้นเอง พวกเขาเนี่ยก็ได้เจอกับสลีทแท็กสัตว์เลื้อยคลานหน้าตาประหลาดอยู่ในนั้นเต็มไปหมดเลยครับ และพวกมันเนี่ยก็ล้อมวงกันเข้ามาหาพวกเขา จนพวกเขาเนี่ยต้องหลบเข้าไปในผลึกใสที่เปิดออกรับ และในนั้นเองอีนิกนักโทษสลีแท็กของดินแดนแห่งนี้เขาเนี่ยรู้จักลิกพอได้ดูรายการที่ลิกไปออกเมื่อ3ปีที่แล้วด้วยและลิกเนี่ยก็เป็นเพียงคนเดียวที่จะช่วยให้เขาหนีออกไปจากที่นี่ได้โดยตัวของอีนิกนะครับก็บอกว่าเขาเนี่ยเป็นคนตามลิกมาที่นี่เองเพื่อจะหยุดยั้งจอมวายร้ายบ้าระห่ำอย่างเดอะซานที่มายึดครองดินแดนของเขาและมันเนี่ยยังหวังจะยึดครองจักรวาลเปิดประตูมิติไปสู่โลกของลิกและเอากองทัพสลีแท็กเข้าไปอาละวาดอย่างแน่นอนโดยตอนนี้มันเนี่ยต้องการเพียงเครื่อง Tachyon Amplifier เพื่อปลดปล่อยพลังของผลึกคริสตัลออกมา และเมื่ออนุภาคแทคิออนนะครับได้เดินไปตามเส้นทางเวลาที่ถูกต้องได้ประตูเวลาที่คงตัวเนี่ยจะเปิดไปยังจุดใดในอวกาศก็ได้และเวลาเนี่ยก็จะเชื่อมโยงกันแบบนิรันดร์ โดยหลังจากพูดเสร็จอีนิกเนี่ยก็ได้ใช้ผลึกคริสตัลเล็กๆตรวจจับสัญญาณของเครื่อง Tachyon Amplifier เจอครับว่ามันเนี่ยอยู่ไม่ไกลแต่มันเนี่ยเคลื่อนไหวอยู่โดยตัวอีนิกเองต้องอยู่ปกป้องคริสตัลที่เป็นเสมือนประตูนี้และลิกกับเพื่อนๆต้องออกไปตามหาเครื่องซึ่งเป็นกุญแจที่จะพาพวกเขาเนี่ยกลับบ้านมาให้ได้ก่อนที่เดอะซานเนี่ยจะเจอมันก่อน ทำให้หลังจากนั้นลิกฮอลลี่และวิลก็ได้ออกมาวางแผนกันอยู่กลางป่าครับ โดยหลังจากวางแผนกันลิกนะครับก็ได้ไปยกถังฉี่ไดโนเสาร์ที่เขาเนี่ยไปเก็บมาให้อีก2คนดูว่าพวกเขาเนี่ยจะต้องใช้ฉี่นี้ชโลมตัวเพื่อทำให้ตัวเนี่ยกลมกลืนไปกับสัตว์และป่าของที่นี่และไดโนเสาร์เนี่ยจะได้หาตัวพวกเขาไม่เจอโดยหลังจากพูดเสร็จนะครับลิกเนี่ยก็ได้ยกถังขึ้นลาดตัวเองและก็ดื่มเข้าไปให้อีก2คนดูครับแต่ก็ไม่ได้ทำให้พวกเขาเนี่ยอยากทำตามลิกขึ้นมาเลยสักนิดสุดท้ายแล้วลิกเนี่ยก็เลยต้องยอมแพ้และบอกให้พวกเขาเนี่ยเลือกตามชาก้าไปกันน่าจะดีกว่า และเมื่อพวกเขานะครับได้ออกจากป่ามาสู่ทะเลทรายอีกครั้งพวกเขาเนี่ยก็ต้องผ่านบริเวณที่เป็นเหมือนประตูทางเข้าสู่โลกนี้ซึ่งเป็นเหมือนที่เก็บของหายเอาไว้ของจากโลกมนุษย์มากมายตกลงมาอยู่ที่นี่พวกเขาเนี่ยได้เห็นว่ามนุษย์ที่ตกลงมาด้วยกลายเป็นอาหารของไดโนเสาร์กินเนื้อไปแล้วซึ่งแน่นอนว่าพวกเขาเองเนี่ยก็เป็นเหยื่อของพวกมันด้วย และนั่นนะครับก็ทำให้พวกเขาเนี่ยจึงต้องวิ่งหนีกันอลหม่านโดยลิกนั้นก็ถูกเจ้าทีเล็กกับเพื่อนสาวของมันเนี่ยตามไล่ล่าไม่เลิกแต่สุดท้ายเนี่ยเขาก็สามารถหนีรอดมาได้ด้วยการใช้เครื่องเหวี่ยงถังไนโตรเจนทำความเย็นพุ่งตรงเข้าปากไดโนเสาร์สาวตัวใหญ่ยักษ์จนร่างของมันเนี่ยระเบิดไม่เหลือชิ้นดีเลย และในจังหวะนั้นก็ปรากฏว่าเครื่อง Tachyon Amplifier นั้นนะครับมันเนี่ยได้อยู่ในท้องของไดโนเสาร์สาวตัวนี้พอดีแต่ทว่ากว่าพวกเขาเนี่ยจะวิ่งไปหยิบมันมาก็ถูกไดโนเสาร์มีปีกโฉบเอาเครื่องบินหายไปจากสายตาเสียก่อนเล่นเอาพวกเขาเนี่ยได้แต่ยืนอึ้งกันอยู่เงียบๆสักพักเลยแล้วลิกเนี่ยก็เหนื่อยจนคิดยอมแพ้ลงไปนอนอยู่เฉยๆจนฮอลลี่กับวิลหัวเสียนะครับและฮอลลี่เนี่ยก็ถึงกับระบายทุกอย่างออกมาสิ่งที่เธอชื่นชมตอนเห็นงานของเขาความทุ่มเทที่ทำให้เธอยอมมาหาเขาและพร้อมฝ่าฟันอันตรายทุกอย่างจนยอมโยนอนาคตของตัวเองทิ้งเพื่อต้องมาเจอกับลิกที่ยอมแพ้ง่ายๆแบบนี้หรอ และในคืนนั้นนะครับหลังจากที่ผ่านเรื่องราวทุกอย่างมาฮอลลี่วิลและชาก้าก็ได้นั่งคุยกันไปเรื่อยเปื่อยอยู่ในถ้ำจนลิกที่นั่งคิดอยู่นานแล้วก็คิดได้แล้วและเลิกยอมแพ้ก็ได้เดินเข้ามาหาพวกเขาแล้วก็ร้องเพลงง้อทุกคนครับแทนการพูดที่เขาไม่รู้จะต้องพูดอะไรดีโดยร้องไปคนอื่นนี่ก็มีสีหน้าตกใจไปครับพอลิกเนี่ยกำลังถูกยุงยักษ์กัดเข้าที่คอโดยที่เขาเนี่ยไม่รู้ตัวเลยและมันเนี่ยก็ดูดเอาเลือดเขาไปจำนวนไม่น้อยทำให้เขาเนี่ยรู้สึกเพลียและง่วงขึ้นมากระทันหันและสุดท้ายขณะที่กำลังร้องเพลงอยู่นะครับลิกเนี่ยก็ได้วูบหงายหลังลงไปยิ่งทำให้ทุกคนเนี่ยร้องออกมาพอเจ้ายุงที่เกาะหลังเขามีเลือดอยู่เต็มท้องจนบินไม่ไหวแล้วลิกเนี่ยก็หงายหลังทับตึงเจ้ายุงท้องแตกตายไปในทันทีเลยครับ และต่อจากนั้นในเช้าวันต่อมาในวันนี้เนี่ยลิกก็ตื่นขึ้นอย่างสดชื่นพร้อมรอยบวมขนาดใหญ่ที่หลังของเขาและเขาเนี่ยก็ได้ไปปลุกให้ทุกคนตื่นขึ้นมาเตรียมออกลุยกันเสียที และหลังจากที่ทุกคนเนี่ยเตรียมตัวกันพร้อมแล้วจากนั้นพวกเขาทั้ง3กับชาก้าก็ได้ออกปีนขึ้นไปบนยอดภูเขาไฟครับเพื่อไปตามหาเจ้าไดโนเสาร์บินได้ที่ขโมยเครื่องย้อนเวลาของพวกเขาไป และหลังจากออกเดินทางมาพวกเขาเนี่ยก็ได้ปีนขึ้นไปจนถึงปากปล่องภูเขาไฟครับเพื่อจะได้พบว่าเจ้าไดโนเสาร์ได้วางไข่ไว้ทั่วหินที่โผล่ขึ้นมาจากปากปล่องที่เต็มไปด้วยลาวานั้นและเครื่องไทคิออน Amplifier ก็ส่งเสียงเพลงออกมาอยู่กลางดงไข่พวกนั้นด้วยครับและลิกเนี่ยก็เลยตัดสินใจจะเป็นคนฝ่าเข้าไปโดยฮอลลี่เนี่ยก็เตือนให้เขาอย่าทำให้อุณหภูมิของไข่เปลี่ยนแค่เหงื่อหยดเดียวที่หยดลงไปก็อาจทำให้ไข่ฟักได้และลิกเนี่ยต้องค่อยๆเดินผ่านไข่ไปด้วยความระมัดระวังโดยคนอื่นเนี่ยก็คอยดูตัวแม่เอาไว้ให้ครับ และทันทีที่เข้าไปถึงเขาเนี่ยก็หยิบเครื่องมันขึ้นมาสะพายและเสียงเพลงเนี่ยก็ได้เงียบลงพร้อมกับที่ไข่ทุกฟองเนี่ยเริ่มแตกออกและเพลงของเครื่องนั้นคงเป็นเสมือนเพลงกล่อมพวกมันให้ยังหลับอยู่นั่นเองครับและแม่นกเนี่ยก็ได้กลับมาแล้วนะตอนนี้ลิกเนี่ยจึงต้องร้องเพลงกล่อมให้ลูกนกสงบลงคนอื่นๆเนี่ยจึงช่วยเขาร้องเพลงเพื่อให้เขาเนี่ยเดินกลับออกมาได้ซึ่งชาก้านั้นก็ร้องได้เพราะมากจนทุกคนเนี่ยถึงกับอึ้งไปเลย และในวันนั้นหลังจากที่พวกเขานะครับได้เครื่องกลับมาฮอลลี่เนี่ยก็ได้ทำความสะอาดและก็ซ่อมแซมเครื่องจนมันกลับมาใช้งานได้อีกครั้งและเธอเนี่ยก็ได้เปิดเข้าไปในผลึกคริสตัลแท่งหนึ่งระหว่างที่พวกผู้ชายเนี่ยกำลังฉลองกันจนเมาเธอเนี่ยก็ได้หยิบไข่ไดโนเสาร์ในนั้นขึ้นมา และทันใดนั้นเองภาพบันทึกโฮโลแกรมของเดอะซานก็ได้ปรากฏขึ้นต่อหน้าเธอเพื่อบอกว่าอีนิกนั้นหนีจากการคุมขังของเขาไปได้โดยอีนิกนั้นได้เอาคริสตัลส่วนกลางและผลึกไปเพราะว่าตัวของเขานะครับได้วางแผนจะพากองทัพสลีทแท็กไปอาละวาดผ่านช่องเวลาและอวกาศและเขาเนี่ยก็เตือนว่าอย่าได้หลงเชื่ออีนิกโดยเด็ดขาดและภาพนั้นก็ได้แสดงให้เห็นว่าเดอะซานที่ถูกอีนิกเนี่ยฆ่าตายไปแล้ว จากนั้นเธอเนี่ยก็ได้เจอศพของเดอะซานอยู่ในคริสตัลแท่งนี้แต่พอเธอเนี่ยจะรีบไปเตือนคนอื่นๆในจังหวะนั้นเธอเนี่ยก็ถูกสลีทแท็กโผล่มาจับตัวไป และหลังจากนั้นมันเนี่ยก็เป็นเวลาอีกสักพักหนึ่งเลยทีเดียว กว่าที่พวกผู้ชายเนี่ยจะรู้ตัวว่าฮอลลี่เนี่ยหายตัวไปทำให้ลิกเนี่ยเลยให้ชาก้าไปทำงานอย่างหนึ่งให้เขา ส่วนเขาและวิลก็ตามรอยเธอเข้าไปในผลึกคริสตัลและก็เอาผิวหนังที่สลีดแตกสองตัวลอกคราบทิ้งไว้มาใส่ก่อนจะปลอมตัวสวมรอยเข้าไปในรังของพวกมัน และในนั้นฮอลลี่ที่ถูกจับใส่ไว้ในกรงกำลังถูกตัดสินโทษฐานที่มีส่วนช่วยอีนิกและจะถูกหย่อนลงไปในภูเขาไฟ โดยลิกกับวิลที่ยังไม่รู้ความจริง ก็เลยเผยตัวเข้ามาเพื่อจะช่วยฮอลลี่ แต่กว่าพวกเขาเนี่ยจะรู้ว่าอีนิกโกหก ก็ถูกเหมารวมว่าเป็นพวกเดียวกับอีนิกเหมือนกับฮอลลี่ไปด้วย และพอเป็นแบบนั้นมันเนี่ยก็เลยทำให้พวกเขาต้องต่อสู้กับพวกสลีดแท็กที่จะเข้ามาจับพวกเขาก่อนจะเอาชนะพวกมันมาได้ และพอลิกเนี่ยช่วยฮอลลี่ได้ เธอกับเขาเนี่ยก็เข้ากอดและจูบกันทันที และไม่นานนักนะครับ อีนิกที่ชาก้าถูกส่งไปตามตัว ก็ได้มาถึงพร้อมกับเครื่อง Tachyon Amplifier และก็บอกพวกเขาว่ามันเนี่ยจะพุ่งเป้าไปที่โลกของพวกเขาเป็นอันดับแรก และเมื่ออีนิกนะครับได้ออกไปเพื่อเปิดประตูมิติ เจ้าทีเล็กเนี่ยก็ได้โผล่เข้ามาแทนที่ครับทำให้ลิกเนี่ยไล่ฮอลลี่กับวิลให้ไปจากตรงนี้เสีย ส่วนเขาเนี่ยจะสะสางปัญหากับเจ้าทีเล็กนี้ตามลำพัง ก่อนที่เขานะครับจะพยายามใช้พลุไฟที่วิลทิ้งไว้ให้ แต่มันเนี่ยก็จุดไม่ติด และไฟแช็กที่เขาปาทิ้งลงพื้น ก็ได้ถูกทีเล็กเหยียบจมลงไปในหินครับ และเขาเนี่ยก็เลยหันไปใช้กระบองแทน แต่กลับพุ่งตรงเข้าไปในปากของมัน และถูกมันกลืนเข้าไปทั้งตัว ก่อนที่มันเนี่ยจะเดินจากไป ส่วนที่ทางฝั่งของฮอลลี่นะครับในตอนนี้พวกเธอเนี่ยก็ถูกกองทัพสลีดแท็กจับตัวเอาไว้ วิลกับชาก้าเนี่ยก็ได้เข้าไปช่วย และทั้งสามเนี่ยจึงถูกพวกมันล้อมเอาไว้ แต่แล้วในตอนนั้นเองลิกเนี่ยก็ได้โผล่มา เขาเนี่ยขี่อยู่บนหลังทีเล็ก และก็ออกคำสั่งกับมันได้ เขาเนี่ยให้มันบุกเข้าไปจัดการพวกสลีดแท็กจนราบคาบ และตอนนี้มันเนี่ยก็ได้กลายเป็นสัตว์เลี้ยงแสนเชื่องของเขาไปแล้ว และหลังจากที่มันเนี่ยอึเขาออกมา พอจัดการทั้งกองทัพลงได้แล้ว พวกเขาเนี่ยก็รีบไปหาอีนิกกันต่อ โดยพวกเขานะครับก็ได้เข้าไปขวางอีนิกไม่ให้เปิดประตู จนผลึกแท่งหนึ่งเนี่ยตกลงบนพื้นแตก และประตูเนี่ยกำลังจะปิดลงตลอดกาลลิกเนี่ยก็เลยรีบเอาผนึกสร้อยคอของฮอลลี่ไปวางแทนที่แท่งนั้น จนประตูเนี่ยกลับมาเปิดอีกครั้ง และในระหว่างที่พวกเขาเนี่ยกำลังจะวิ่งผ่านประตูกลับบ้านกัน อีนิกเนี่ยก็ได้ดึงขาของวิลเอาไว้ได้ สุดท้ายวิลเนี่ยก็เลยเลือกจะให้ลิกกับฮอลลี่ออกไป ส่วนเขาเนี่ยจะอยู่ที่นี่และรั้งตัวอีนิกเอาไว้กับชาก้า โดยหลังจากนั้นนะครับลิกกับฮอลลี่ก็ได้โผล่กลับมายังสวนสนุกกลางทะเลทรายได้สำเร็จ พร้อมกับที่ประตูเนี่ยปิดลง ส่วนทางฝั่งของวิลนะครับ หลังจากที่ประตูเนี่ยได้ปิดไปแล้ว เขาเนี่ยก็ไม่มีทางเลือกก่อนจะเดินทางไปยังดินแดนของชาก้า และที่นั่นเขาเนี่ยก็ได้รับการต้อนรับเป็นอย่างดีราวกับเป็นราชา และสาวๆที่นั่นเนี่ยก็ชอบเขาเป็นอย่างมาก ซึ่งเขาเนี่ยก็ยินดีเป็นอย่างยิ่งครับ ส่วนทางด้านของลิกนั้น หลังจากที่กลับออกมาได้ เขาเนี่ยก็ได้ไปออกรายการของแมทอีกครั้งกับความสำเร็จของเขา คราวนี้นะครับเขาเนี่ยเอาไข่ไดโนเสาร์ที่ฮอลลี่หยิบติดมือกลับมาที่รายการด้วย พร้อมกับหนังสือตำนานบทใหม่ของเขา ในชื่อว่าแมทควรลงนรกไปซะ และมันเนี่ยก็สร้างความหัวร้อนให้กับแมทอย่างมาก จนพิธีกรชายนั้นได้เข้าไปหยุมหัวลิกกลางรายการ ก่อนที่หนังเรื่องนี้นะครับจะได้ตัดจบลง แต่เพียงเท่านี้ครับ ก็จบลงไปแล้วนะครับ กับหนังหรือภาพยนตร์เรื่อง Land of the Lost โดยผมเนี่ยก็คิดว่าหนังเรื่องนี้นะครับเป็นหนังปั่นๆเบาสมองที่ดูได้สนุกเพลินๆกันเลยทีเดียวครับ เป็นหนังที่ดูกันได้ทั้งครอบครัวเลยทีเดียว ถ้าใครเนี่ยกำลังหาหนังคลายเครียดอยู่ เรื่องนี้เนี่ยถือว่าตอบโจทย์กันเลยทีเดียวเลยครับ และสำหรับคะแนนนะครับ หนังเรื่องนี้เนี่ยก็สามารถทำคะแนนจากเว็บ IMDb ไปได้ที่ 5.3 เต็ม 10 คะแนนครับ ส่วนใน Iwannatell score ผมเนี่ยก็ขอให้ไปสักที่ 6.5 เต็ม 10 คะแนนเลยแล้วกันนะครับ และก่อนจะจากกันไป ผมเนี่ยก็อยากประชาสัมพันธ์ถึงเพื่อนๆกันสักนิดหนึ่งครับ คือในตอนนี้นะครับทางช่องของเราเนี่ยมีช่องทางโซเชียลมีเดียอื่นๆกันด้วย ถ้าเพื่อนๆคนไหนนะครับที่ยังไม่ได้ไปติดตามช่องทางโซเชียลมีเดียอื่นๆของเรา ทั้งแฟนเพจ Facebook ทั้ง TikTok ช่อง และก็ IG ช่อง ก็ฝากเพื่อนๆนะครับไปกดติดตามกันด้วย จะคอยอัปเดตคอนเทนต์ใหม่ๆลงอยู่เสมอครับสำหรับวันนี้พวกเรา I WANNA TELL เนี่ยก็ต้องขอตัวลากันไปแต่เพียงเท่านี้ครับ สวัสดีครับ